สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงก๊อฟ อีกครั้งหนึ่งนะครับนะพอดีวันนี้ลุงเนี่ยได้มีโอกาสได้รับออเดอร์หนึ่งนะครับ ต้องไปส่งข้ามฟากนะที่โรงเรียนอำนวยวิทย์ นะครับ ถ้าเราจะขับรถขับมอเตอร์ไซค์ไปอ้อมเนี่ยมันก็จะไกลเหลือเกิน ดังนั้นเส้นทางที่ลุงเลือกก็คือนี่เลยครับ ลงแพขนานยนต์ครับ แพข้ามฟากครับ นี่นะตรงนี้นะครับ ลงไปแล้วนะครับนี่ลงปั๊บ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 ขับลงไปเลยนะจอดนะทีนี้ก็จะมีพวก แก๊งมอเตอร์ไซค์นะรถยนต์แท็กซี่นะครับนะที่ใช้ในการ ข้ามฟากนี่เราตอนนี้เรือก็ออกแล้วเป็นยังไงนี่เราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ เราไม่ต้องไปขึ้นสะพานนะ ถ้าเกิดสมมุติเราไปขึ้นสะพานนี้จะไกลมากๆเลยนะเสียเวลานะเราก็มาแพนี่นะครับนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะ สวยไหม อากาศดีมากนะ ถามว่าร้อนไหมนะดำเลยครับไม่เลยนะนี่ลงให้ดูบรรยากาศนะครับนี่สะพานที่อยู่ด้านข้างคือสะพานพระราม 8นะโอ้โห เป็นไง นี่สะพานนี้นะมอไซค์ขึ้นไม่ได้นะครับนะขึ้นมาลงมาก็จะจ๊ะเอ๋เลยนะครับนะมีนะ ตำรวจเนี่ยดักอยู่มากมายก่ายกองนะตอนนี้ลุงก็ชอบมากนะครับ ที่จะนั่งแพข้ามฟากมาตรงนี้นะครับ ไปฝั่งพระประแดงนี่ค่าเรือนะครับ ค่าเรือ10 บาทเท่านั้นนะครับ ค่าผ่านนะ10 บาทเท่านั้นนะครับ ใครว่างอย่าลืมไปนะครับ ฝากกดติดตามให้ลุงด้วยจ้า สวัสดีครับ